อ่ะทบทวนใหม่นะ ก็คือ ก่อนที่จะ เอ่อ เข้าโปรแกรมนะเราก็มาสร้าง shortcut ใช่ไหม สร้าง shortcut ว่า เราจะ start in ที่ไหนในโฟลเดอร์นะในโฟลเดอร์อะไร อันนี้ผมใช้ Fox ไอ ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้นเสร็จนะ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะดับเบิลคลิกเข้าไป ตัว Fox เองนะมันจะไปหา โปรเจกต์เดิมที่เคยทำไปแล้วนะครับบางทีอยู่ในโฟลเดอร์อื่นเนี่ย มันก็ ไปเอามานะแต่ว่าใช้ไม่ได้หรอกนะบางครั้ง ให้แน่ก็คือ เราปิดตัวนี้ไปให้หมดก่อนนะครับ นะปิดให้หมด จากนั้นนะครับเราเพื่อให้มั่นใจว่าอยู่ในโฟลเดอร์ไหนข้อมูลนะครับก็อาจจะเป็นไฟล์ที่นี่เห็นไหมครับกดไฟล์นี้เข้าไป แล้วก็ Open ดู ไฟล์ Open จะเห็นว่า มันจะไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรา สร้างนะครับเหมือนกับเราจะพิมพ์งาน Word Excel เนี่ยเราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ของเราไว้นะเพื่อเป็นเป็นสัดเป็นส่วนแต่ละงานนะครับตัวนี้เหมือนกัน ข้อดีของการทำตัวนี้ก็คือเมื่อเราทำที่ที่นี่แล้วโฟลเดอร์ ไฟล์เข้ามาจะเก็บไว้ที่นี่หมดเลยโฟลเดอร์นี้ นะครับ แล้วก็ เวลาเราจะไปเขียนที่อื่นสามารถก๊อปไปได้เลยนะก๊อปไปแล้วไปเขียนต่อได้นะครับนะโอเคนะครับ คราวนี้มาดูตัว Fox เนี่ยนะ ตัว Fox ก็ อันดับแรกพื้นฐานของมันนะในสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่ก็จะเป็นพวก มี command นะมีคำสั่ง command ตรงนี้ นะครับ command สามารถที่จะดึงลากไปได้ไปในมาไหนได้นะ command ตัวนี้เป็นสกรีนนะสกรีน แล้วก็คำสั่ง เราสั่งได้เลยตรงนี้ทดลองคำสั่งได้นะครับปกติเวลา manage งานก็มาสั่งด้วยคำสั่งของ Fox เองตัวแรกอยากให้ดูก็คือคำว่า dir นะ dir แล้ว enter มันจะบอกว่า นะอยู่ที่ ที่เราพื้นที่ของเราอยู่เนี่ยมี database อะไรไหม นามสกุลเป็น ดี บี เอฟ มีไหมนะคราวนี้ไม่มีนะครับไม่มี แล้วก็ถ้า dir นะไปได้อะไรครับได้ C นะ c colon backslash ดอกจันจุดดอกจัน ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราดูที่ไหนครับ ขอดูขอดูนะไฟล์ที่ได้ C นะ จาก root ทุกชื่อทุกนามสกุล นะแล้วก็ enter ดู จะเห็นว่ามันก็จะมีอะไรตามที่นั่นแหละนะ มันก็มีไฟล์ออกมานะคำว่า dir ออกไหม ได้ไหมครับ ในตรง ถ้า C L E A R clear clear ก็คือ ลบสกรีนเหมือนลบกระดานเนี่ยนะครับ clear นะครับ เอ่อหรือ dir ตรงนี้นะ dir ขอดูเฉพาะที่นามสกุลเป็น D L L นะครับ ขอดูเฉพาะนามสกุลที่เป็น D L L ก็ ดอกจานนามสกุลเป็นเห็นไหม นามสกุลที่เป็น D L L ก็จะเห็นว่าออกมาเฉพาะ D L L นะครับ หรือขอดูที่นามสกุลอ่า นามสกุลที่เป็น P R G กับ P R G เนี่ยทุกชื่อที่มีนามสกุลเป็น P R G อันนี้ขอดูเฉยๆนะฮะคำสั่งคล้ายๆกับ dot นะครับ <coughs> เขียนหน้าจอ C L E A R นะ ต่อไป เอ่อคราวนี้ เราจะสั่งสมัยก่อน อันนี้สมัยก่อน แต่นี่ไม่ค่อยใช้แล้วนะครับ คำสั่ง print นั่นเอง print นะเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ พิมพ์สวัสดีนะ สวัสดี นะ ชาวโลก นะ ก็ enter ไป นะ enter แล้วขึ้นไหมตรงนี้ <coughs> ขึ้นไทยไหม เป็นเป็นไทยไหม ไม่เป็นเนาะ
ผมเป็นไทย
อ่า เป็นไทยแสดงว่าเสร็จเสร็จแล้วเมื่อวาน นะฮะ เสร็จแล้ววันนี้ อ่าตัวนี้เป็นไทยไหม
เป็นไทย
เป็นไหม ไม่เป็นตรงนั้นเป็นไหม
เป็น
ตรงตรงไหนไม่เป็นตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ให้
ยังไม่ได้
ไปกดตรงนี้
ไม่เป็นเป็นตัวไม่ได้
ฮะ พิมพ์อะไรนะ
เครื่องนี้ตัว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 อยู่ในนี้เป็น ภาษาไทยโปรแกรมในการตัว
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมอ่าดูตัวนี้ก่อนไทยที่นี่ ให้ไปกดตัวนี้ครับ format font font ให้ไปเลือก เอ็ม เอส Sans Serif หรือพวก ยู บี ซี อะไรก็ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะ มันมันมันตัวห่างนะครับ ส่วนมากก็ หลายๆโปรแกรมเขาแนะนำให้ใช้ เอ็ม เอส Sans Serif นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวหนาตัวอะไรเอาตัวตรงก็ได้นะครับ นี่ตัวเอียงนะครับ ไม่ต้องเอียงหรอก <laughs> เอาตรง แล้วก็ขนาดนะอ่าตัวเท่าไหร่นะขนาดตัวอักษรเนี่ยนะ เรียบร้อยแล้วก็โอเคไป แล้วลองพิมพ์ดูครับ นะเราพิมพ์ภาษาไทยดู ออกไหม อ่า
มาแสดง
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวแสดงก็ค่อยว่าอีก ออกไหม อ่าหาดูนะไทย ส่วนมากตัวนี้ก็ set set ไว้ครั้งเดียวแล้วก็จะมันจะจำ นะ ทางนี้คราวนี้ตัวตัวอักษรนี่ถ้าไม่เป็นนะก็ พิมพ์คำว่า screen นะครับ อ่า underscore ก่อนนะครับ underscore อ่า screen c r w e n underscore s c r w e n dot ใส่ dot ปุ๊บ pop up ขึ้นมาทันที dot line dot font name นะ font นี่ font name ตัวนี้ครับ dot font name เท่ากับ นะเท่ากับ เท่ากับแล้วก็เคาะไป มีตัวนี้ขึ้นมาไหม มีเนาะ double click เข้าไป นะ font picker แล้วก็ไปเลือก ฟอนต์นะไปเลือกฟอนต์ เอ็ม เอส Sans Serif อะไรต่างๆก็ว่ากันไปอ้าวเอาขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอเคไป เมื่อโอเคไปมันจะมีคำนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ที่จริงถ้าเราทำได้ เขียนเอาเองก็ได้ แต่มันเขียนไม่ถูกอยู่แล้ว ตัวเล็กตัวใหญ่ต่างๆวรรคเอ่ยก็ไปเอามันมา Enter ทีหนึ่งครับ มันก็จะเป็น เป็นฟอนต์นี้ คราวนี้ นะ อลองปริ้นออกไป นะลองดูจากนั้นเสร็จ ขนาดของมัน ขนาดก็ font size ครับ S C R W E N dot font size นะก็ไปเลื่อนเข้าไปที่ font size Font size เท่ากับนะเท่ากับ ผมเอา สิบสอง แล้วกันส่วน สิบสอง Enter เข้าไป จากนี้ลองดูครับ ผมปริ้นดูจะเห็นว่าเล็กแล้วฮะ ตัวมันเล็กๆ เอา font size ขนาด ยี่สิบสอง แล้วก็ปริ้นดูอีกทีหนึ่ง ก็เป็นไงครับ ดีขึ้นมา font size เอา เจ็ดสิบสอง โอ้ ตัวนี้มีมีไม่มีไม่ถึงอ่ะ <laughs> เจ็ดสิบสอง นั่นก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็ กรณีของการปริ้นนะครับ อันนี้เวลาเขียนโปรแกรมก็เอานิดหน่อยก็ได้ เอาสองเอายี่สิบสอง แล้วก็ปริ้นไปดู แต่ว่าตัวนี้มันเลอะแล้ว เลอะแล้วก็ทำไงครับ เคลียร์หน้าจอ C L E A R เคลียร์ นะ เคลียร์ร้อยคำสั่งสามารถที่จะเอาหัวลูกศรเลื่อนขึ้นไปดู แล้วก็ ไปถึงบรรทัดไหน Enter ทำงานบรรทัดนั้นได้ นะฮะ ทำงานบรรทัดนั้นได้ นะครับ ต่อไป คราวนี้ เรามาทำการเเขียนโปรแกรมคำสั่งอะไรนิดนึงในการกำหนดตัวแปร ส่วนมากก็คือเอ่อที่นี่ ทำการกำหนดตัว ตัวแปรนะฮะตัวแปรก็ จะมีอย่างเช่น s เอส หนึ่ง นะมีค่าเท่ากับ นะ สวัสดี นะ มีข้อความว่านะตัวแปร เอส หนึ่ง มีมีข้อความว่า สวัสดี Enter ไป เฉย มันจะเฉยเลยนะครับ เอส สอง นะ ตัวแปร เอส สอง นะครับ เอส สอง มีค่าเท่ากับ นะ เครื่องหมายคำพูดนะบอกว่าอะไรฮะ ชาว ชาวโลก ก็ enter ไป จะเห็นว่านะ เอ่อสองอันเนี่ย เอส หนึ่ง เอส สอง นะก็เป็นตัวแปร ชนิดของมันเป็นตัวอักษร แต่ถ้าเป็นภาษา C ภาษาอื่นเนี่ยจะต้องกำหนด รูปแบบตัวอักษรไว้ก่อนว่าเป็น character เป็นตัวเลขเป็นวันที่หรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ตัวนี้เรา สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้เลยมันเรียนรู้ได้เองมันจะรู้ว่า ข้อมูลนั้นเป็นตัวอักษร ไอตัวแปรนั้นก็จะเป็นแบบตัวอักษรเองนะ หรือ พิมพ์คำว่านะตรงนี้ มันยาวตัวนี้เขาไม่ค่อยพิมพ์ส่วนมากนะก็คือ store s t o อ่า s t o r e store นะรูปแบบคำว่า store คำว่า อ่า store คำว่าอ่าทดสอบ ทดสอบ อ่า store แล้วก็ to อ่า to อ่า s อะไร นะ to s สาม นะครับนี้ก็ได้ store นะรูปแบบจะไว้รูปแบบของมันก็คือ รูปแบบมันก็คือ store นี่ข้อความหรือตัวเลขอะไรก็ได้ to ตัวแปร หรือ array นะ ตัวแปรหรือ array ก็ enter ไป เห็นว่า เอส สาม มีแล้ว เราขอพิมพ์ดูได้นะ print เอส หนึ่ง นะ print เอส หนึ่ง เห็นไหมสวัสดี print เอส สอง ชาวโลก print เอส สาม ทดสอบ เห็นไหมเห็นไหมครับเอาเราพิมพ์ดูดิ question mark แล้วก็พิมพ์ดู ก็ เราเอาเข้าไป นะเอาข้อมูลเข้าไปยังตัวแปร นะครับ เอาข้อมูลยังตัวแปรเรียบร้อยแล้วก็สามารถพิมพ์ออกมาดูได้ อันนี้ตัวแปรเป็นแบบ ตัว อักษร นะ หรือสตริงหรือข้อความนั่นเองถ้าข้อความหลายๆตัวเอ้ยตัวอักษรหลายๆตัว รวมกันก็เป็น ตัวอักษรหลายตัวเป็นข้อความนะหรือสตริง ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ character นะ char คือตัว C ถ้าเป็น ตัวอักษรหลายตัว string นะเป็น string เป็นข้อความ อ่ะต่อไป ถ้าเป็นตัวเลข ตัวเลข เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับ นะหนึ่ง สอง สาม ก็ได้ เอ็น สอง มีค่าเท่ากับ สอง สาม สี่ เนี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ดูครับ พิมพ์ เอ็น หนึ่ง นะ หรือพิมพ์ เอ็น สอง ได้ แต่ถ้าพิมพ์นะครับ เอ็น สาม error ครับยังไม่มี เนี่ย ยังไม่มีตัวแปรนี้ ยังไม่กำหนดนะครับเรากำหนดแต่ เอ็น หนึ่ง กับ n อะไรครับ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เอ็น สาม ยังไม่กำหนดเลยก็เลย error นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะบอกว่า print n หนึ่ง comma n สอง comma n อ่าเอาเอา n หนึ่งบวกกับ n สองเห็นไหมอ่าครั้งเดียวได้ในบรรทัดเดียวก็ enter ไป จะเห็นว่าร้อยนะ
รับกาแฟไหมคะ
ก็ดีร้อยยี่สิบสามบวกกับสองร้อยสามสิบสี่บวกตัวนี้บวกกันเห็นไหม n หนึ่ง n สองบวกกันเป็นเท่านี้นะบวกกันได้บวกคูณหารได้เลยอย่างนี้เป็นต้นเอาตัวแปรมาเอาตัวแปรมาทันไหมนะเอาตัวแปรมาต่อไปนะเอ่อถ้าเป็นวันที่นะครับอันนี้เป็นตัวเลขแล้วนะเป็นตัวเลขก็กำหนดเห็นว่าใส่ถ้าไม่ใส่ข้อความถ้าไม่ใส่เครื่องหมายคำพูดมันจะเป็นข้อความถ้าตอนอันนี้เป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขต่อไปถ้าเป็นวันที่ก็คือปริ้นได้เลยนะครับ print date d a t e นะ date นะครับ date ก็คือวันวันที่นี้นะออกแล้วนะเป็นวันที่นะวันที่กรณี date นี้เป็นวันที่แล้วนะหรือเราให้ ดี หนึ่ง มีค่าเท่ากับนะวันนี้ก็คือ date นั่นเอง enter ไปเฉยนะครับเฉย ดี สอง มีค่าเท่ากับ date นะวันนี้บวกกับบวกกับหนึ่งแสดงว่าเมื่อวันวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะ date บวกหนึ่งวันพรุ่งนี้ ดี สาม นะเท่ากับ date วงเล็บเปิดปิดลบกับลบกับหนึ่งแสดงว่าเมื่อวานนะแสดงเมื่อวานเราก็ปริ้นดูครับ print ดี หนึ่ง comma ดี สอง comma ดี สาม นะนี่วันไหนเนี่ย ดี หนึ่ง ก็เป็นวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด D บวกหนึ่งเป็นวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบแปดลบหนึ่งวันนี้ยี่สิบเจ็ดก็เป็นยี่สิบหกวันนี้ปีพศคเป็นคศสองพันห้าร้อย สองพันนะฮะคราวนี้ถ้าเราบอกว่า set นะ set date d a t e set ได้ set date to To short นะ short แล้วปริ้นดูครับ อ๋อสามอันนี้นะ เมื่อวันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็เมื่อวาน นะวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานวันนี้ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปดเมื่อวานยี่สิบหก แต่ถ้าเราบอกว่า wrong นะ ตัวนี้ set date to wrong นะครับ วันนี้ นะวันนี้ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานเออพรุ่งนี้ยี่สิบแปดเมื่อวานยี่สิบหกเป็นภาษาไทยมาแล้ว นะ เพราะฉะนั้น set date to เราไม่เอาอย่างนี้ก็เอา y y m d ปีเดือนวัน ปีออกมา นี่ ปีเดือนวัน set date to วันเดือนปี นะแล้วก็พิมพ์ออกมา ก็จะเห็นเป็น วันเดือนปี นะ อันนี้ข้อมูลเป็นแบบ นะ ตัว มีตัวอักษรใช่ไหม character แล้วก็ date แล้วก็ numeric ตัวเลขนะมีตัวเลขตัว อักษร แล้วก็วันที่นะครับ อีกตัวที่ใช้กันกันเยอะก็จะเป็นนะ ตัวนี้ครับเป็น logic นะเป็น logic อย่างเช่น แอล หนึ่ง นะครับมีค่าเท่ากับ จุด T จุดนะ อันนี้แสดงเป็นจริงนะตัว T นะครับ แอล สอง เท่ากับนะจุด F จุดอันนี้เป็น เป็น T กับเป็น F นะครับ เป็นตัว T กับตัว F ต้องใส่จุดนะฮะจุด T จุดแสดงว่าเป็นเอ่อ อย่างนี้นะเป็น true นะ มี true กับ false นะครับ ก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จนะฮะ เป็นจริงกับเป็นเท็จ คราวนี้เราก็ปริ้นดูได้นะครับ print แอล หนึ่ง มันก็เป็น T นะ print แอล สอง ก็เป็นเท็จ เคลียร์หน้าจอ C L E A R เคลียร์หน้าจอ แล้วขอดู Memory ของมันที่มันเก็บไว้แล้ว Display Display Memory นะ Mem นะ display memory นะ display memory เราจะเห็นว่าที่เรากำหนดไป เอส หนึ่ง เป็นสวัสดี ใช่ไหม เอส สอง เป็นชาวโลก เอส สาม เป็นทดสอบ มันมันเก็บไปแล้วนะ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เป็นตัวเลขเป็น n นะครับ n นั้น numeric แล้วก็ date d นะเป็น d เป็น date แล้วก็เป็น L นี้เป็น logical นะครับ เป็น T กับ F เก็บไว้นะซึ่งมันรู้เองว่าชนิดของมันนะเป็นอะไรก็จากที่เราใส่เข้ามา ส่วนตัวแปรอื่นๆนั้นเป็นตัวแปรระบบค่อยว่ากันนะครับนะในส่วนนี้จะเห็นว่าง่ายๆในส่วนของการ define หรือว่าเบื้องต้นนะก็มี command นะครับ แล้วก็อันนี้เมนูในการใช้นะที่จริงเวลาเราจะทำเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็เดี๋ยวนี้โปรแกรมวัตถุเนี่ยส่วนมากจะเป็นฟอร์มเป็น object นะหรือเป็นเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน ก็สามารถที่จะทำได้นะกรณีถ้ามีอยู่แล้วโปรเจกต์มีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเขียนผ่านทางทางนี้ครับ Open ขึ้นมาใช่ไหม Open เราจะเห็นโปรเจกต์เดิมนะถ้าไม่มีเราก็สร้างก็คือ new อ่ะใครไม่มีก็สร้าง new เลย new เมื่อ new ขึ้นมาเสร็จก็ new project นะ new project อ่า new project ก็ project ชื่ออะไรนะ project หนึ่ง project สองตั้งชื่อได้ เสร็จแล้วก็ save เข้าไปนะครับ save เข้าไป มันก็เมื่อ save เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็ได้อย่างนี้เลย ใช่ไหมถูกไหมครับ มีนี่คือได้มาเป็นโปรเจกต์นะขึ้นไหมครับโปรเจกต์นี่สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา เวลาเขียนโปรแกรมเราจะมาตั้งต้นที่เดี๋ยวนี้ก็มาทำที่โปรเจกต์นี้เลยนะฮะได้โปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็ทำฟอร์มทำอะไรในส่วนนี้ได้นะครับ